ค่ะคุณผู้ชมคะก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งในช่วงที่สี่นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็จะไปพูดคุยกับน้องๆต่อค่ะ แต่เราจะพูดถึงในมุมของประโยชน์ที่เขาได้รับนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการที่เขาได้ศึกษาในแปลงเกษตรแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชม น้องๆก็รอเราอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆเยาวชนคนเก่งเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับน้องเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อแบมนะคะ อยู่ม สอง โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะ
น้องแบมนะคะ วันนี้น้องแบมก็จะมาเล่าให้พี่แพรฟังว่า น้องแบมเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ เวลาที่คุณครูเนี่ยบอกว่าอ่าเดี๋ยวเราจะมาปลูกผักกัน วันนี้เราปลูกอะไรกันคะ
ปลูกต้นคะน้าค่ะ
คะน้าเหรอ อ๋อ อย่างเช่น ตอนที่มันเป็นพื้นแบบแรก ๆ เลยเป็นพื้นดินอย่างนี้มีหญ้า เราต้องเตรียมดินยังไงบ้างคะ
ต้องกำจัดวัชพืชก่อนค่ะ แล้วก็ขุดดินตากหนึ่งอาทิตย์
อืม อย่างที่เพื่อนๆทำนี่ก็คือกำจัดวัชพืชใช่ไหมคะ พวกหญ้าอะไรแบบนี้ก็คือต้องถอนทิ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้ว ก็พอเรากำจัดวัชพืชเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อคะ
ก็ขุดดินตากไว้หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ผสมปุ๋ยใส่ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากัน
ค่ะ
ก็ผสมปุ๋ยใส่ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอะไรอะคะ
ปุ๋ยคอกค่ะ
ปุ๋ยคอกเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโอ๊ย อันนี้มันเริ่มเป็นสีดำๆแล้วค่ะคุณผู้ชม คือจะแตกต่างกันเลยนะคะ ระหว่างแปลงที่ตอนแรกเนี่ยเพิ่งเริ่มแค่แบบเก็บวัชพืชเนาะ ก็จะเป็นเหมือนดินธรรมดาแล้ว อันนี้เนี่ยน้องก็เริ่มแบบ อันนี้ผสมปุ๋ยอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผสมปุ๋ยแล้ว เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเราทำเองด้วยไหมคะ
ทำเองค่ะ
น้องแบมคะแล้วน้องแบมพอจะแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักให้พี่แพรฟังหน่อยได้ไหม
ก็จะมีแกบดำขุยมะพร้าว มูลวัว มูลไก่ค่ะ
อืมก็คือเอามาทำอะไร
ก็ผสม เอามาหมักใส่รวมกันใส่น้ำ
อ๋อหมักใส่รวมมาแล้วก็น้ำอ๋อก็จะมีโรงที่เขาทำปุ๋ยด้วยนะคะก็จะมีการเอามาหมักมาใส่ผสมน้ำทิ้งไว้นานไหมคะ
มีน้ำผสมด้วยน้ำ ค่ะ ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเอามาหมักแบบนี้นะคะ ก็ก็เอามาเขาเรียกว่าอะไรพรวนดินกับดินที่เราจะเตรียมปลูกนะ คราวนี้ดินก็จะมีเหมือนแร่ธาตุมีอะไรมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วเราทำอะไรต่อคะน้องแบม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปแปลงค่ะ
ขึ้นรูปแปลงไหนดูซิขึ้นรูปแปลงยังไงบ้างอ๋อเราก็จะขึ้นเริ่มเป็นแบบว่านูนขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะไหนพี่ดูหน่อย อันนี้ก็คือเราต้องมีมีมีวิธีไหมว่าต้องห่างจากขอบเท่าไหร่หรือความสูงอะไรอย่างนี้
ห่างประมาณเท่ากับจอบอะค่ะ
อืมก็คือทำให้มันเป็นคันดินขึ้นมาเนาะเป็นแบบเหมือนเวลาที่เราเห็นตามเขาเรียกว่าอะไรเวลาดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะแบบว่ามีการทำเป็นคันดินขึ้นมาก็คือตอนนี้คุณครูก็จะสอนแล้วว่าให้ให้เรามีบริเวณอย่างนี้แล้วก็ทำให้ดินมันนูนขึ้นนะคะและหลังจากนั้นพอเราได้เป็นแบบเป็นคันดินขึ้นมาแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็หว่านเมล็ดปลูกได้เลยค่ะ
หว่านเมล็ดแล้วก็หว่านไปเลยเหรอคะหรือว่าไม่ต้องเจาะรูแล้วเอาเมล็ดใส่อะไรอย่างนี้
หว่านไปเลยได้เลยค่ะ ต้นคะน้า
อ๋อถ้าต้นคะน้าค่ะคุณผู้ชมก็คือขึ้นง่ายใช่ไหมคะน้องแบมอืมก็คือจะหว่านได้เลยอ๋อใช้เวลานานไหมคะปกติที่น้องแบมปลูก
ค่ะ สามสิบห้าวันถึงสี่สิบ สี่สิบห้าวันค่ะ
อ๋อก็ประมาณเดือนกว่าๆก็ได้กินแล้ว
ค่ะ
เคยมีแบบปลูกๆไปแล้วแบบตายไหมคะ
มีค่ะช่วงแบบ
ทำไมถึงตาย
ไม่ค่อยมาดูแลไม่ค่อยรดน้ำอะค่ะ แล้วก็มีวัชพืช
อ๋อ ถ้าวัชพืชขึ้นเยอะๆก็ทำให้ต้นตายได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืมเคยปลูกอะไรมาบ้างคะเนี่ยน้องแบม
ปลูกแตงกวาข้าวโพดแล้วก็คะน้า
ปลูกแตงกวาข้าวโพดชอบอะไรมากที่สุดที่รู้สึกว่าแบบปลูกแล้วแบบอันนี้ภูมิใจที่สุดเลย
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดเพราะอะไร
ฝักมันใหญ่ดีแล้วรู้สึกน่าตื่นเต้นเมื่อเห็น
รู้สึกอิ่ม อ๋อ เออพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะถ้าเกิดพี่เห็นคือใช้เวลาปลูกนานไหมคะข้าวโพดตอนนั้น
หกสิบวันนะคะประมาณสองเดือนค่ะ
ประมาณนั้นโอ้โห คุณผู้ชมพอเห็นเป็นแบบข้าวโพดนี่ได้เป็นลูกใหญ่ด้วย แล้วมีเคล็ดลับไหมคะทำยังไงให้ข้าวโพดมันแบบลูกใหญ่แบบรู้สึกว่าเป็นเมล็ดแบบใหญ่ๆอย่างนี้หรือมันฟุกใส่ใจ
<laughs> ก็รดน้ำทุกวันก็มาดูแลว่า
อืม ตอนนั้นอยู่มอะไรแบมอยู่มอะไร
อยู่มหนึ่งค่ะ
อยู่มหนึ่งมหนึ่งก็ปลูกข้าวโพดรับประทานเองได้แล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสงครามมานะครับ ชื่อเล่นชื่อบาสครับ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองครับ โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญครับ ได้รู้เรื่องการหมักปุ๋ยและการปลูกผักครับ แล้วก็ รู้ว่า สามารถเอาไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างครับ แล้วก็รู้ว่าการปลูกผักมันยากยังไงมันถึงเป็น มันถึงโตให้เราได้ ข้อดีอะครับ ข้อดีก็คิดว่า เราไม่ได้รับสารพิษอะไรครับ ก็ มันเป็นผักที่มีคุณภาพครับ ช่วยครับ ก็ตอนกลับต่างจังหวัดครับ ก็เอาไปบอก ญาติอยู่ครับ
เด็กชายพงศักดิ์คำสิงห์ครับมหนึ่งทับสามครับ โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญครับ ได้การพรวนดิน แล้วก็ ขึ้นรูปแปลงครับ ก็ผมก็มีแค่หน้าที่แค่ขึ้นรูปแปลง แล้วก็พรวนดินแค่นี้แหละครับ ข้อดี ก็ มัน ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ได้เอาไปกิน ใช้รู้วิธีปลูก ก็ เอาจอบขุดๆตาม ที่เราจะขึ้นนะครับ ทำให้มันเหมือนกับ รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าฤดูฝนก็น่าจะขึ้นสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ ก็ลุกขึ้นมาปลูกผักกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีกินกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิทยามีจันทร์ครับ อยู่โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ห้องม หนึ่งทับสามครับ เขาก็ได้รู้จักวิธีการทำแปลงทำรูปแปลงแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับ ก็ทำรูปแปลง จัดแปลงโรยปุ๋ยโรยเมล็ดครับ วิธีการโรยปุ๋ยนะครับนำปุ๋ยมาใส่ปุ้งกี่แล้วก็ แล้วก็เดินมาที่แปลงแล้วเราก็โรยให้ทั่วแปลงครับ ประมาณสักสองสองปุ้งกี่ครับโรยเพื่อให้เพิ่มแร่ธาตุของดินให้ดีกว่าเดิมครับ เราก็ใช้ในในชีวิตประจำได้ แล้วเราก็สามารถไปบอกคนอื่นได้ต่อไปครับ ก็ช่วยกันปลูก ถ้ามีพื้นที่ที่บ้านเล็กน้อยก็สามารถปลูกได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับรายการเยาวชนคนเก่งในวันนี้นะคะ ที่เราพามาที่โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญเพื่อมาดูแปลงเกษตรค่ะ ทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้รู้นะคะกูรูในด้านเกษตรกรเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่วิธีการปลูกผักนะคะ การเตรียมดินนะคะ ไปจนถึงไล่ไปจนถึงการเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นการที่เขามีบ่อปลาด้วยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ว่ามีบ่อแบบปูนซีเมนต์กับบ่อแบบบ่อดินนี่ต่างกันยังไง วิธีการเลี้ยงต้องทำอย่างไรนะคะ พี่ก็เชื่อว่านะคะน้องๆเยาวชนคนเก่งนะคะ ที่ได้รับการฝึกแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ๆนะคะ ต้องเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็มีความอดทน แล้วก็มีความขยันนะคะ อย่างที่คุณครูวินัยได้บอกพวกเราไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วของรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ พบกับพี่แพรได้ใหม่ทุกวันเสาร์แบบนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครกับดิฉันเหมือนแพรกุศลานุภาพค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ